ดูดวง สิบสอง ราศีรายวันประจำวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีมังกรต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าพยายามอย่าไปขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในวันนี้นะ แล้วก็เรื่องของการเงินคุณก็ยังมีเงินใช้จ่ายดีอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะ แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย ชาวราศีกุมวันนี้การงานของคุณจะสำเร็จมากเลยนะคะ คุณจะสมหวังได้ดังใจปรารถนานะ ในวันนี้ถ้าหากว่าคุณรอฟังข่าวดีๆ เรื่องใดอยู่นะคะ หรือรอข้อสรุปอะไรบางอย่างเนี่ย คุณก็จะได้รับข่าวดีๆนั้นด้วยนะคะ ส่วนท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ วันนี้คุณก็จะใช้พลังความคิดความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ เอ่อ ใช้ในการทำงานแล้วก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ วันนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีๆด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานของคุณ ท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ วันนี้นะคุณก็จะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณติดต่องานกับคนที่มีอายุเยอะนะคะ คุณก็จะได้รับการส่งเสริม แล้วก็ได้รับข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆ ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการต้องติดต่อประสานงานกับคนหลากหลายมากหน้าหลายตานะคะ วันนี้คุณอาจจะต้องเดินทางเยอะหน่อยนะคะ แต่คุณก็ประสบความสำเร็จดีมากเลยนะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะมากด้วย แล้ววันนี้คุณก็มีความสุขดีนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ วันนี้คุณก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจนะคะ มีข่าวดีๆนะคะ มีเรื่องดีๆ หรือเรื่องใดที่คุณกุ้มอกกุ้มใจมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็จะได้รับคำตอบที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องรายได้ที่คุณคาดหวัง หรือรายได้ที่คุณกำลังกังวลอยู่ว่ามันจะหาได้ไหม หรือมันจะทันไหมนะคะ หรือว่าในเรื่องบางเรื่องที่คุณคาดหวังอยู่นะคะ วันนี้มันก็จะเป็นวันที่ทำให้คุณรู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอาจจะไม่ถูกใจคุณอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ทำอะไรในวันนี้นะคะ นึกถึงในอนาคตด้วยว่ามันจะส่งผลถึงอนาคตของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎวันนี้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะ แล้วก็ถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณทำดีอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณทำอะไรที่ผิดพลาดวันนี้คุณก็จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องข้อสรุปอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ ในวันนี้นะ แล้วก็มีเรื่องที่เกินคาดเหนือความคาดหมายด้วยวันนี้คุณอาจจะรู้สึกสับสนใจอยู่บ้างนะคะ ทำอะไรก็ตามให้มีสติหน่อยนะ ชาวราศีสิงห์วันนี้คุณก็จะสมหวังได้ดั่งใจนะคะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณทำดีนะคะ มาตลอดนะ วันนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆ เข้ามาด้วยนะคะ ได้รับข้อสรุปที่ดีด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณดีมาก ประสบความสำเร็จดีค่ะในวันนี้นะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีกันนะคะ วันนี้ก็จะมีข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆด้วยนะคะ นะมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจนี้ทางด้านจิตใจนะคะ แต่ว่าถ้าด้านร่างกายก็อาจจะยังต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการทำอะไรแล้วมันยังไม่สำเร็จ แต่ว่าคุณก็จะมีข่าวดีๆนะคะ มีความสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่นะคะ หรือได้ข่าวดีอะไรมาบางอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ดีนะคะ คุณติดต่อประสานงานด้านใดๆเอาไว้เนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ หรือคุณทำงานนะคะ ติดต่อกับผู้คนนะคะ ส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จนะคะในวันนี้นะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ วันนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะคะ หรือเรื่องใดที่คุณมีความกังวลอยู่ลุ้นอยู่นะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีๆนั้นๆนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ วันนี้คุณก็จะมีความเป็นตัวของตัวคุณเองสูงมากเลยนะคะ จะดีหรือไม่ดีนะคะ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ วันนี้คุณทำอะไรลงไปนะคะ ก็จะส่งผลในอนาคตมากๆนะคะ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะนะยังไม่พ้นนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ นี่คือการทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปใหม่ๆออกมาทุกวัน วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ